สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า กันด้วยค่ะ ปีใหม่นี้ไปเที่ยวมาเป็นยังไงบ้างค่ะทุกคนบอกเลยว่าพลอยเนี่ยไปเที่ยวมาแบบสนุกอิ่มหนำแล้วก็ใช้เงินไปแบบเยอะสุดๆเลยค่ะ จนตอนนี้เนี่ยเริ่มที่อยากจะหาเงินก้อนกันแล้ว เพื่อนๆคนไหนที่ไปเที่ยวมานะคะ แล้วอยากได้เงินก้อนแบบพลอยบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยพลอยจะพาเพื่อนๆนะคะ มาสมัครสินเชื่อ KTC พี่เบิ้มรถแลกเงินนะคะ ที่เขาเนี่ยให้วงเงินแบบใหญ่เบิ้มนะคะเพื่อนๆอนุมัติไวรับเงินทันทีค่ะ เพียงเป็นเจ้าของรถและมีเล่มทะเบียนก็สามารถเปลี่ยนจากรถให้เป็นเงินก้อนได้ แต่ว่ายังมีรถขับกันอยู่ดีกว่าค่ะ โดยถ้าใครนะคะอยากสมัครสินเชื่อ KTC พี่เบิ้มรถแลกเงินบอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ โดยถ้าถามถึงจุดเด่นของสินเชื่อตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยมีวงเงินสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะของราคาประเมินใครประเมินกันได้เท่าไหร่นะคะก็รอรับวงเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะเขายังอนุมัติไวนะคะภายใน หนึ่ง ชั่วโมง รับเงินทันทีแล้วก็ไปหาถึงที่กันด้วยค่ะ โดยคนที่สามารถสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้นะคะ เพียงแค่เราเนี่ยมีอายุระหว่าง ยี่สิบ นะคะถึง หกสิบห้า ปีก็สามารถที่จะสมัครได้แล้ว โดยพนักงานเงินเดือนนะคะที่อยากรวมหนี้นะ เพียงแค่เรานะคะมีรายได้ แปดพัน บาทขึ้นไปก็สามารถสมัครได้แล้วค่ะข้าราชการเจ้าของกิจการก็สามารถสมัครได้เช่นเดียวกันค่ะ ใครนะคะที่อยากสมัครเดี๋ยววันนี้เนี่ยพลอยมีการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะคะทั้งใน description แล้วก็ในคอมเมนต์นะคะกดผ่านลิงก์ด้านล่างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปในหน้าเดียวกันในหน้าการสมัครสินเชื่อตัว KTC พี่เบิ้มรถแลกเงินกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย ถ้าเพื่อนๆนะคะกดที่ลิงก์ด้านล่างของพลอยแล้วนะคะ เราเนี่ยจะมาเข้าในหน้าเดียวกันนะคะ ในหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยค่ะ โดยตัวนี้นะคะเป็นเว็บไซต์จาก KTC พี่เบิ้มรถแลกเงินโดยตรงเลยค่ะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถดูรายละเอียดในหน้านี้ได้เลยนะ โดยด้านบนนะคะเราเนี่ยสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ได้ค่ะ โดยเขานะคะมีการบอกเอาไว้แล้วนะว่าสมัครง่ายรู้ผลไวนะคะ ดอกเบี้ยของเขาเนี่ยตรงไปตรงมานะคะรถยังมีขับรับเงินทันทีค่ะ โดยในหน้านี้นะคะพอเรากดอ่านรายละเอียดแล้วนะ เขาก็จะมีในส่วนของคุณสมบัตินะคะแล้วก็เอกสารค่ะ โดยเรานะคะสามารถอ่านรายละเอียดนะคะในหน้านี้ได้เลยนะคะ ก็คือคนที่มีอายุนะคะอยู่ระหว่าง ยี่สิบ นะคะถึง หกสิบห้า ปีที่มีสัญชาติไทยนะคะก็สามารถสมัครได้แล้วนะคะ ตามที่พลอยได้สรุปไปในต้นคลิปนะ โดยรายได้นะคะขั้นต่ำเนี่ย แปดพัน บาทขึ้นไปต่อเดือนนะคะ โดยประสบการณ์การทำงานนะคะก็คือจะต้องไม่ต่ำกว่า สี่ เดือนด้วยกันนะคะ ทุกคนนะแล้วก็มีเบอร์โทรบ้านค่ะ หรือว่าที่ทำงานนะคะที่สามารถติดต่อได้ แล้วก็มีชื่อนะคะเป็นเจ้าของเล่มทะเบียนรถนะคะแล้วก็รถเนี่ยไม่ติดไฟแนนซ์ค่ะ เท่านี้เนี่ยเราก็สามารถสมัครได้แล้วค่ะ ในส่วนของเอกสารนะคะเพื่อนๆถ้าเลื่อนลงไปนะคะก็จะมีในส่วนของตัวแรกเลยค่ะ เป็นบัตรประชาชนตัวจริงนะคะ พร้อมกับสำเนานะ แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านค่ะ เอกสารแสดงรายได้นะคะ เช่นอะไรบ้างนะ เช่นหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะเพื่อนๆ หรือว่าจะเป็นสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดเนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนคนที่ประกอบอาชีพอิสระนะคะ ก็สามารถสมัครได้นะคะ โดยจะใช้นะคะเป็นหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายนะคะ หรือตัวทวีห้าสิบนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีนะคะในส่วนของสำเนานะคะ รายการเดินบัญชีธนาคารค่ะเพื่อนๆของสถาบันการเงินนะคะ ย้อนหลังไปหกเดือนตัวนี้นะคะ เราก็เตรียมไว้กันก่อนได้ค่ะ แล้วก็จะมีหลักฐานการต่อภาษีรถของเรานะคะ แล้วก็สำเนาหน้าแรกนะคะ ของสมุดบัญชีนะคะ ธนาคารกรุงไทยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็กรมธรรม์ประกันภัยนะคะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ คือทะเบียนรถเล่มจริงของเรานั่นเองนะคะ มีชื่อนะคะของผู้กู้เนี่ยเป็นเจ้าของนั่นเองนะคะเพื่อนๆนะก็เตรียมเอกสารนะคะเอาไว้เท่านี้ได้เลยนะ หลังจากที่เรานะคะดูรายละเอียดนะคะคุณสมบัตินะคะแล้วก็เอกสารแล้วนะคะ พอเราเลื่อนลงมาค่ะเพื่อนๆก็จะมีให้เรานะคะทำการใส่รายละเอียดเลยค่ะ โดยในหน้านี้นะคะก็จะเป็นการสมัครแล้วนะ โดยเราเนี่ยสามารถนะคะกรอกในส่วนของชื่อนามสกุลนะคะหมายเลขโทรศัพท์ของเราอีเมลนะคะรายได้ต่อเดือนของเราค่ะปีที่ผลิตรถยนต์นะคะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะสอบถามค่ะว่าท่านเนี่ยมีนะคะหรือเป็นเจ้าของเล่มทะเบียนรถนะคะที่ต้องการขอสินเชื่อหรือไม่นะคะ เรามีหรือไม่มีเนี่ยติ๊กข้อมูลตามจริงไปได้เลยนะคะ แล้วก็จะสอบถามเพิ่มเติมค่ะว่าท่านเนี่ยมีเอกสารแสดงรายได้นะคะ เช่น รายการเดินบัญชีย้อนหลังหกเดือนนะคะ หรือว่าสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดไหมนะคะ ถ้าเรามีเนี่ยเราก็กดติ๊กถูกแบบนี้ไปได้นั่นเองค่ะและเขานะคะก็จะให้เราใส่ในส่วนของวันที่สะดวกนะคะให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับกับเพื่อนๆก็ใส่วันเดือนปีนะคะที่เราสะดวกไปได้เลยนะคะ ก็พอเรากดมาแล้วนะคะ ก็เลือกวันเดือนปีได้เลย หลังจากนั้นนะคะเขาจะสอบถามช่วงเวลาค่ะเพื่อนๆที่เราสะดวกให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำการติดต่อกลับหาเรานะ เราก็เลือกไปได้เลยว่าเรานะคะสะดวกให้เจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อกลับหาเรากี่โมงนั่นเองนะคะ หลังจากที่เรานะคะกรอกข้อมูลทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาติ๊กตรงนี้เลยค่ะ กดติ๊กถูกที่ช่องรับทราบเงื่อนไขได้เลยค่ะพอเรากดติ๊กแล้วค่ะ ก็ทำการส่งข้อมูลไปได้เลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะกดส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เพียงแค่เราเนี่ยรออยู่ที่บ้านเท่านั้นเองค่ะ จะมีพนักงานนะคะจากทาง KTC พี่เบิ้มรถแลกเงินนะคะทำการติดต่อกลับหาเราค่ะ ถ้าทางพนักงานนะคะต้องการเอกสารอะไรเพิ่มเติมนะคะ หรือเรามีคำถามอะไรสงสัยเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสอบถามกับพนักงานทันทีโทรมาได้เลยนั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะ ใครที่สมัคร KTC พี่เบิ้มรถแลกเงินวันนี้นะคะ ทั้งรถยนต์และรถบิ๊กไบค์นะคะยังมีสิทธิพิเศษนะคะได้รับไปเลยบัตรเติมน้ำมัน พี ที มูลค่า ห้าร้อย บาทนะคะ ใครที่ต้องการเงินก้อนแล้วมีรถอยู่ก็อย่าลืมรีบสมัครสินเชื่อตัวนี้กันเลยนะคะทุกคน เวลาที่ใช้สินเชื่อแล้วนะคะ ก็อย่าลืมคำนึงถึงอัตราดอกเบี้ยกันด้วย กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็เอาสินเชื่อดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้สำหรับใครนะคะที่อยากสมัครสินเชื่อ KTC พี่เบิ้มรถแลกเงินนะคะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะทั้งในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์นะคะ สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าก่อนไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้พลอยด้วยนะคะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะคะ หรือมีคำถามอะไรคอมเมนต์กันบอกไว้ได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย